ครับมาต่อกันที่ Ep.2 นะครับ หลังจากเรานะครับกด ได้แล้วนะครับ เราก็หาเศษอะคริลิกมานะครับ แล้วก็ ดึงกาวสองหน้านะครับ แปะนะครับ กาวสองหน้าแปะพอประมาณแล้วก็ลอกกระดาษออกนะครับ คราวนี้เราก็จะจับนะครับเจ้าตัว ดอกพิกุลเรานะครับ วางบน กาวสองหน้านะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ นี่มันก็จะยึดติดอยู่นะครับ ช่วงที่เราจะ นำดอกพิกุลเราไปพ่นสีนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่แปะนะครับ ช่วงเราพ่นสีนะครับ ดอกพิกุลอาจจะกระเด็นได้นะครับ นี่ฮะทำลักษณะนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ สร้อยเม็ดไข่ปลานะครับนี่ ขนาด 1.2 มิลนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดเล็บก็ได้นะครับ เล็กๆตัดออกมาเป็นเม็ดๆลักษณะนี้นะครับ เนี่ยฮะ ตัดออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา กาวนะครับกาวใส GS นะครับ <coughs> นี่กาวใสหยอดลงไปนะครับ หยอดลงไปที่รูนิดเดียวนะครับ อย่าเหยาะเยอะนะครับ อย่าให้มันเลอะเทอะด้านนอกนะครับเหยาะลงไปตามรูนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็ ใช้พวกครีมหรือแหนบนะครับ ในการหยิบ เจ้าเม็ดไข่ปลา 1.2 มิลเนี่ยวางลงไปบนกาวลักษณะนี้ มันก็จะลงเข้าไปในรูที่เรา ตัดไว้ 1 มิลนั่นเองนะฮะ <coughs> นะครับมันก็จะเป็นเจ้าหัวเกสรนะครับ ของดอกพิกุลนะครับ เนี่ย ค่อยๆหยอดลงไปลักษณะนี้นะครับ <coughs> ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องสายตาก็ซื้อเจ้าตัวแว่นขยายวงกลมใหญ่ๆมาช่วยนะครับในงานนี้ นี่แล้วเราก็ไปติดให้หมดทุกอันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ นี่หลังจากเราติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดสัก 5 นาทีนะฮะ ตากแดดสักนิดนึงนะครับ เอาให้เจ้าตัวกาวนี้เขาเซตตัวดีนะครับ นี่ นะช่วงเวลานี้เราก็นะครับไป เขย่ากระป๋องสีรอเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับสีรองพื้นนะครับ นี่สีรองพื้นนะครับเบอร์ G118 นะครับของ Hato นะฮะ ก็จะเป็นสีรองพื้นสีเหลืองนะครับ นะเป็นสีรองพื้นที่เราจะ ใช้ในการทำเป็นสีทองนั่นเองนะครับ เราต้องรองพื้นด้วย G118 นะครับ ก็พ่นห่างๆก่อนนะครับ รอบแรก นะครับพ่นห่างๆก่อนประมาณ 15 เซนนะครับ 2-3 รอบ 2-3 ปื๊ดประมาณนี้ คือบางๆไว้ก่อนนะครับสำหรับการพ่นรองพื้นรอบแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดนะฮะ ตากแดดนะครับ15 นาทีนะครับ ตากแดด 15 นาทีแล้วเราก็จะมาพ่นครั้งที่2นะฮะ พ่นครั้งที่2ก็พ่นให้ หนานิดนึงหนากว่ารอบแรกนิดนึงนะครับนี่ นะครับแค่นี้ก็ชุ่มแล้วนะครับสำหรับดอกพิกุลดอกเล็กๆนะฮะ ผ่านไป15นาทีนะครับคราวนี้เราจะมาพ่นสีทองด้วย เบอร์ G 6000นะครับก็จะเป็นสีทองของฮาโต้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็พ่นบางๆนะครับอย่าพ่นหนานะครับเดี๋ยวทองมันจะทึบนะครับให้เราพ่นบางๆปึ๊ดนี่ไกลๆห่างๆเนี้ยให้ละอองมันไปโดนแค่นี้ก็พอนะฮะ แค่นี้นะครับก็มันจะขึ้นเป็นสีทองนะครับสวยงามนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปตากแดดเหมือนเดิมนะครับ ตากแดดเหมือนเดิมสักครึ่งชั่วโมง โอเคเราจะได้ดอกพิกุลทองสีอารามเลยนะครับ หลังจากตากแดดครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ไงใช้ครีมหนีบออกมาทีละอัน นี่เราก็จะได้ดอกพิกุลทองเพื่อที่จะใช้ในงาน เลี่ยมกรอบพระนะครับเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยจะไม่โดนการพ่นนะครับเราถึงเลือกใช้อะคริลิกสีเหลืองนะครับเพราะว่าด้านล่างมันก็จะดูเป็นเหลืองๆนะครับถ้าใช้อะคริลิกสีดำนะครับถ้ามองมุมล่างก็จะเป็นออกแนวสีดำนะครับ นะฮะ นี่ นะครับก็ค่อยๆคีบออกมานะครับ คีบออกมาแล้วก็เก็บนะครับเก็บใส่ถุงซิปไว้นะครับนี่ฮะดอกพิกุลที่เราทำเองถ้าเพื่อนๆอยากได้ดอกพิกุลที่แฉกกลีบใบเขา รีบๆแห้งๆกว่านี้ก็คือ ช่วงตอนที่เราออกแบบเราก็ทำให้มันผอมๆนิดนึงนะครับมันอยู่ที่เราจะออกแบบนะครับว่าจะให้ดอกพิกุล กลีบใบเขาหนาหรือว่าเขาบางนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองออกแบบดูเองได้เลยนะครับก็ลองทำดูนะครับ ตัวนี้ความหนาก็จะอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 3.8 3.9 นะฮะ 3.9 มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็เล็กมากๆนะครับ ผมก็จะทำให้ประมาณ3ไซส์นะครับแต่ไซส์นี่คือไซส์ 3.9 นี่คือไซส์มาตรฐานนะครับที่เราใช้ในการตกแต่งงานกรอบเงินกรอบทอง นะครับที่เราจะออกแบบด้วย ในการทำเป็นกรอบเรซินอย่างนี้นี่ครับเนี่ยนะ ไปเติมลักษณะนี้นะครับมูลค่านะครับ มูลค่าในการเอามาตกแต่งแล้วนะครับดอกละ20 บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ ผมมีขายใน Lazada นะครับ7 ดอก 30 บาทครับเข้าไปดูกันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ